ใจฟู เดวิด เบ็คแฮม เยือนไทยร่วมงาน The Legend of Predator ประมวลภาพ Adidas จัดงาน The Legend of Predator ร่วมถ่ายทอดเรื่องราวเหนือกาลเวลาของชายผู้เป็นตำนานแห่งนักล่าเดวิด เบ็คแฮม ประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ได้ถูกจารึกอีกครั้งเมื่อตำนานนักฟุตบอลระดับโลกเดวิด เบ็คแฮมได้เดินทางมายังประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมงาน The Legend of Predator โดยภายในงานได้มีการจัดโชว์เคสพิเศษของรองเท้าฟุตบอล Predator กว่า ยี่สิบเอ็ด รุ่นที่ถ่ายทอดความโดดเด่นของลวดลายสีสันและนวัตกรรมรองเท้าในแต่ละยุคสมัยเพื่อเป็นสื่อกลางในการเชื่อมต่อเรื่องราวการเดินทางอันน่าประทับใจที่เกิดขึ้นระหว่างเดวิด เบ็คแฮมและ Adidas ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยมีไบร์ท วชิรวิชญ์นักแสดงชื่อดังและ Adidas Brand Ambassador ประเทศไทย ทอยเข้าร่วมเป็นแขกรับเชิญพิเศษของงานที่จัดขึ้นณลานเซ็นทรัลคอร์สศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ นับตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ Adidas Predator ได้เข้ามาปฏิวัติวงการฟุตบอลไปอย่างสิ้นเชิงด้วยการพลิกโฉมรองเท้าฟุตบอลให้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของช่วงเวลาสำคัญแห่งการทำประตูซึ่งจากการที่ Adidas มุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมรองเท้าเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้รองเท้าฟุตบอล Predator ยังคงเป็นรองเท้าที่โดดเด่นในด้านเทคโนโลยีและครองใจเหล่านักเตะจนกลายเป็นไอคอนตลอดกาลจนถึงปัจจุบัน ทั้งจากเฉดสีดำขาวแดงสุดไอคอนิกที่เพียงแค่มองก็จะพาทุกคนหวนย้อนกลับไปถึงความทรงจำอันน่าตื่นเต้นที่มีรวมกับเหล่าตำนานแห่งโลกฟุตบอลในช่วงเวลาแห่งการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของเวิลด์คัพและแชมเปี้ยนลีกหรือแม้กระทั่งนวัตกรรมของรองเท้าฟุตบอลและ Predator ในยุคหลังที่ได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองความรวดเร็วฉับไวของสไตล์เกมการเล่นยุคใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งการเปลี่ยนแปลงและวิวัฒนาการทั้งหมดที่ทาง Adidas ได้นำมาจัดแสดงในครั้งนี้เสมือนเป็นตัวแทนที่ช่วยบอกเล่าช่วงเวลาอันแสนยาวนานที่ซึ่งนวัตกรรมแห่งรองเท้าแล พาช่วงเวลาสำคัญของประวัติศาสตร์โลกฟุตบอลได้มาบรรจบกัน ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมารองเท้าฟุตบอล Predator ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องด้วยดีไซน์ที่สวยงามและนวัตกรรมอันยอดเยี่ยมที่พร้อมมากำหนดมาตรฐานใหม่ในทุกครั้งที่ปรากฏตัวทั้งนี้หนึ่งในวิวัฒนาการครั้งสำคัญได้เกิดขึ้นกับรองเท้าฟุตบอล Predator Precision ที่เผยโฉมมาในช่วงก่อนการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพัน ด้วยดีไซน์อันแหวกแนวของครีบยางที่แยกออกจากกันและการจัดวางตำแหน่งแต่ละชิ้นอย่างมีกลยุทธ์ปุ่มสตาร์ทที่ถอดเปลี่ยนได้เพื่อให้พร้อมกับการลงสนามในทุกสภาวะการแข่งขันรวมถึงการออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยว สอดรับกับหลักอากาศพลศาสตร์ซึ่งด้วยความโดดเด่นทั้งหมดนี้ทำให้รองเท้า Predator Precision ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสร้างโมเมนต์สำคัญที่สุดตลอดกาลให้กับเดวิด เบ็คแฮมกับจังหวะการทำฟรีคิกนาทีสุดท้ายเพื่อทำประตูให้กับทีมชาติอังกฤษคว้าชัยชนะเหนือกรีซชิงตั๋วเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลโลกในปี สองพันสอง ได้สำเร็จซึ่งนี่ถือเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ยิ่งตอกย้ำว่า Predator ไม่ได้เป็นเพียงแค่รองเท้าฟุตบอลแต่เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงช่วงเวลาแห่งตำนานของโลกฟุตบอลอีกด้วย สำหรับการมาเมืองไทยในครั้งนี้เดวิด เบ็คแฮมได้มีโอกาสมาร่วมเดินทางท่องความทรงจำผ่านการเยี่ยมชม showcase ที่บอกเล่าเรื่องราวของโลกฟุตบอลและผ่านประวัติศาสตร์ของรองเท้านักล่า Predator ท่ามกลางบรรยากาศการต้อนรับอันแสนคึกคักและอบอุ่นจากเหล่าแฟนบอลชาวไทยที่ได้มาร่วมใช้ช่วงเวลาเดียวกันกับนักฟุตบอลในตำนานที่พวกเขาชื่นชอบโดยเดวิด เบ็คแฮมยังได้มีโอกาสร่วมพูดคุยเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ที่เขามีร่วมกับรองเท้า Predator รวมถึงความสัมพันธ์อันแสนยาวนานระหว่างเขากับ Adidas พร้อมกับการร่วม meet greet เพื่อสร้างความประทับใจไม่รู้ลืมให้กับเหล่าแฟนบอลผู้โชคดีก่อนจะปิดท้ายงานอย่างสมบูรณ์แบบด้วยการร่วมชมการแสดงหุ่นกระบอกหนึ่งในศิลปวัฒนธรรมอันเลื่องชื่อของประเทศไทยเพื่อดื่มด่ำไปกับความประณีตและความเป็นเอกลักษณ์อย่างเต็มอิ่ม เดวิด เบ็คแฮมได้เล่าถึงความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างเขากับ Adidas ว่าสำหรับผมแล้ว Adidas เปรียบเสมือนอีกหนึ่งครอบครัวที่ร่วมเดินทางมากับผมตั้งแต่วันแรกของอาชีพนักฟุตบอลโดยเฉพาะรองเท้าฟุตบอลรุ่น Predator และในฐานะไอคอนของ Adidas Global เบ็คแฮมยังทิ้งท้ายถึงคนรุ่นใหม่ที่มี passion ในการเล่นกีฬาให้มุ่งมั่นทำในสิ่งที่รักและ enjoy ไปกับมัน เพราะสุดท้ายแล้วความทุ่มเทจะนำเราไปสู่ความสำเร็จในที่สุด ทั้งนี้ภายในงานยังได้มีเหล่าเซเลบริตี้ชาวไทยรวมถึง Adidas Brand Ambassador ประเทศไทยอย่างไบร์ท วชิรวิทย์ที่ถือเป็นแฟนบอลตัวยงเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งเพื่อมาร่วมแบ่งปันความหลงใหลและสัมผัสบรรยากาศอันน่าจดจำของงาน The Legend of Predator ในครั้งนี้ไปด้วยกัน สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรองเท้าฟุตบอล Adidas Predator ได้ที่ adidas dot com หรือ adidasfootball บน Instagram หรือ Twitter ภาพจากผู้จัดงาน